สวัสดีครับพ่อกับใบอัตตปือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มาเล่นทงหน้าเนาะครับเนาะ <coughs> โอ้ยยังหลติดคอพี่น้องเลย มาเล่นทงหน้า ผุนเขากำลังเขียวครับโอ้ยพี่น้องเลย มาเบิ่งเด้อครับผู้ใดเบื่อเบื่อเสียงรถเสียงล่าเนาะมาเล่นทงไห้ทงหน้า สบายใจกินหอยครับพี่น้อง หอยกินรู้อยู่ดอกหอยนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นหอย หอยปัง หอยขี้ <laughs> หอยหอยปังพี่น้อง น้องเสือไม้น้ำน้องชายซื้อให้ อืมคือโยพี่น้อง อืมบ่าวแดงซื้อให้ อีต้นอ้าย ก็ได้ซื้อให้พี่น้องมามาลองเบิ่ง เอ้ยคนพี่น้อง มันเข้ากับบรรยากาศได้พี่น้องเสียงนกเสียง <coughs> อืม บ้านพี่น้องเอิ้นหยังที่มันห้องเราตุ้ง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  นะ บ้านผมเอิ้นนกตุงเนาะนกตุ่มบ่ พี่น้อง กินหอยไปน้ำฟังเสียงนกนกไปน้ำพี่น้องเสียงกบเสียงเขียดห้องโอ้ เข้ากับบรรยากาศพี่น้อง อืม อืม ต้มฟ้าวโพดพี่น้องมาคำ มึงว่า ที่จริงมันต้องกินเบิดอันนี้มันได้ กินเบิดใส่เบิดพุ่งภาษาชาวบ้านเพิ่นเดือด มันต้มฟ้าวโพด มันต้องเอากว่านี้จังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะจังมันจังสิเป็นจะกิน มันดึงออกยาก บ่ได้ตั้งใจมากินหอยไปไหนหรอกพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศซื่อๆครับ ผู้เพิ่นบ่ค่อยมีโอกาส <coughs> ได้มาบ้านเนาะครับเนาะ บ่ว่าอยู่เป็นต่างประเทศหรือว่าอยู่กรุงเทพกรุงไทย อืม เบิ่งบรรยากาศไปครับพี่น้องนี่หลายยามแดง เวลาห้าโมงครึ่ง ฮะเสียงเขียดห้อง อืม สงสัยสิได้ไปต้มใหม่นะพี่น้องนะ หวานเลยพี่น้อง มันบ่คือหอยขมบ้านเฮาได้มันออกหวาน ที่จริงมันกินได้เบิดน่ะมันจิ้มบ่ออก ออกจากหัวมัน อืม เขาก็บรรยากาศพี่น้องเลย เขาบรรยากาศเสียงกบเสียงเขียดห้อง <coughs> โอ้ย เออบ่ ต้องต้มใหม่ ต้องให้มันสัดจวกออกเลยพี่น้อง อืมเดี๋ยวพอกันใหม่ก็ไปเอาแต่ปืนเนาะเสียงแหบๆแหน่จังหน่อย <coughs> พี่น้องเอ้ย <coughs> โอ้ยมึง อืม อืม <coughs> ผมเชื่อว่าหลายคนเห็นผมในคลิปล่ะคิดฮอดบ้านนะพี่น้อง มันว่าเว้าข้างเจ้าของหรอก ผู้เบื่อรถเบื่อล่าเบื่อใช้ชีวิต วุ่นวายนี่ เห็นผมในคลิปนี่จะคิดฮอดบ้านเนาะพี่น้อง มีหยังก็ทักมาเลยครับเด้อยกเว้นยืมเงินครับบ่มีให้ครับ